ท่านแยกขยะตาม
สวัสดีครับวันนี้มาเที่ยวสวนจตุจักรนะครับ
ถังขยะ
นี่นะครับบริเวณโดยรอบนะครับตรงนี้เป็นสระน้ำนะครับ
ห้ามดื่มเครื่องดื่ม
ฝั่งนี้ก็เป็นที่ทางเดินเล่นนะครับ ก็มีมุมตรงมุมเดินเล่น
ห้ามห้อยโหนกิ่งไม้หรือเด็ดดอกไม้
มีหลายมุมนะครับที่ นั่งเล่นนะครับ ชิลๆบรรยากาศช่วงเย็นหลังเลิกงานนะครับ
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงต่าง
บริเวณสวนจตุจักรเนี่ยนะครับทางเข้าก็จะอยู่ติดกับรถไฟฟ้า BTS หมอชิต
ๆกทม
แล้วก็อยู่ ติดกับ รถไฟฟ้า MRT
ไม่เดิน
สถานีจตุจักรนะครับ ออกจาก MRT มาก็เลี้ยวซ้าย ก็ถึงสวนเลยครับถึงทางเข้า
เกิดอุบัติเหตุได้
มีรปภ.อยู่ตรงข้างหน้าสวน
รถมาจอด
นะครับ
จอดรถกรุณา
นี่บริเวณสระน้ำนะครับที่นั่งใกล้นะครับ ที่มีที่นั่งข้างๆนะครับบริเวณสระน้ำ สามารถนั่งเล่นตรงบริเวณสระแล้วก็ดูบรรยากาศ ตรงนู้นก็เป็น ที่เขาเรียกอะไรอะเหมือนกังหันที่อยู่ใน สระแหละ นะครับก็ทำให้น้ำมันมีออกซิเจนนะครับเพิ่มออกซิเจน ปลาก็เยอะนะครับในสระเนี่ยปลาเยอะมากครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาปิด 2 ทุ่มหรือเปล่านะครับ เนี่ยข้างๆทางเดินก็ มีคนมาวิ่งออกกำลังกายแล้วก็มี คนมานั่งเล่นในเก้าอี้ รับลมเย็นๆนะครับบรรยากาศเย็น เชิญนะครับพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ เข้ามาบริเวณสวนจตุจักรนะครับเข้ามา นั่งเล่นนั่งพักผ่อนหย่อนใจบรรยากาศดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะให้กำลังใจด้วยนะครับช่อง Dragon Blind Channel นะครับ แล้วก็ติดตามใน Facebook ผมด้วยนะครับ Facebook ผมก็จะลงเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าเวลาไปไหนมาไหนก็จะลงภาพบ้างลง วิดีโอคลิปบ้างนะครับ ก็ ฝาก ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ